สวัสดีครับผมพี่บอมครับ
สวัสดีครับผมพี่แจ็คครับกับรายการ
กูไม่รู้อสังหาครับ
สิ่งที่คุณไม่รู้สิ่งที่ผมไม่รู้เราจะหาความรู้ไปด้วยกันครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ร้านครัวเมืองเหนือ
ใช่ครับ
ข้าวซอยอร่อยมาก
อร่อยครับวันนี้ผมลองชิมดูแล้วโอ้ยอร่อยนะพี่นะ
อ่า มันมีอะไรบ้างแต่เด็ดๆเลยข้าวซอยนะครับ
มีข้าวซอยมีอะไรนะขนมจีนน้ำเงี้ยวนะแล้วก็มีมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
อ่า อะไรพวก ก๋วยเตี๋ยวเอ็นไก่ทอดไข่ตุ๋นหม้อไฟนะครับร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะครับถ้าใครมาไม่ถูกนะครับใครอยู่โซนนนทบุรีเนี่ยก็จับพิกัดตรงวัด
อ่า อ่าไข่ตุ๋นหม้อไฟมี วัดไทรใหญ่ใช่ครับ
ไทรใหญ่นะครับวิ่งย้อนมาเส้นพิมลราชที่จะออกบางบัวทองประมาณสองกิโลเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ชื่อว่าร้านครัวเมืองเหนือนะครับการันตีว่าในโซนนี้ร้านนี้อร่อยนะครับเรามาทานกันบ่อยนะพี่แจ็คเนาะ
เมืองเหนือ อร่อยด้วยนะฮะ ใช่ครับพี่บอมเองเนี่ยก็ถนัดในเรื่องของงานขายที่ดินต้องมาขอความรู้จากพี่บอมแล้วนะครับเพราะว่าการขายที่ดินเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับพี่บอมนะครับดังนั้นคนที่ขายที่ดินเนี่ยจะต้องมีความรู้ระดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ ครับ ใช่พี่มันไม่มีอะไรที่ง่ายไปทั้งหมดแล้วก็ยากไปซะทีเดียว
อืม ครับพี่บอมเองเนี่ยก็ขายที่ดินมาได้หลายแปลงแล้วและปัจจุบันเนี้ยก็เปิดธุรกิจนะครับเกี่ยวเรื่องการขายที่ดินแบบแบ่งแปลง
ครับ แบ่งแปลงใช่ครับ
นะครับอ่าถนัดในเรื่องของการเจรจานะครับกับเจ้าของที่ดินเนาะ
อืม
แล้วก็เก่งในเรื่องของการทำ marketing พี่บอมครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้พี่แจ็คอยากจะถามพี่บอมเลยว่าคนที่จะขายที่ดินเนี่ยครับพี่
ครับ
จะต้องมีความรู้อะไรบ้างครับแนะนำสักนิดหน่อยอะครับผม
เอาละครับจุดเริ่มต้นของรายการเราก็คือเรื่องของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนาะพี่แจ็ค
ครับ ครับพี่บอม
แต่วันนี้เราเริ่มจะลามมาเรื่องของนักพัฒนารายย่อย
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากเล็กๆไปจนถึงหลักสิบล้านหลักร้อยล้านนะครับด้วยมูลค่าของตัวทรัพย์หรือตัวโครงการที่เราทำนะครับวันนี้ผมจะแชร์คร่าวๆก่อนสิ่งที่ควรจะรู้เอาจากประสบการณ์นะครับสำหรับใครที่เก่งกับอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยหรือเป็น
อ่า อื ม ครับครับพี่บอม อืม
developer รายเก่งๆแล้วเนี่ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ครับครับพี่บอม
อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบสองที่ทุกคนดูนั่นแหละ
ครับ ครับ
ดูให้เข้าใจนะสิ่งที่เราต้องต้องเน้นย้ำเลยนะครับเรื่องของสัญญานะครับ
ครับ คนที่จะขายที่ดินเนี่ยจะต้องมีความรู้อะไรบ้างครับพี่บอม
ความรู้หลักๆเลยก็เรื่องของ
อ่า ครับ
location หรือ farming อะครับพี่แจ็ค
ครับ
นะครับเพื่อนๆทุกคนครับมันก็ย้ำไปในสิ่งที่เราสอนในสิบตอนสิบสองตอนนั่นแหละครับทุกคนสิบ
อืม ครับ ครับ อืม
สิบสองตอนที่ผ่านมาที่ผมสอนนั้นมันคือหลักการเดียวกันเพียงแต่คุณวน loop ทำให้ชำนาญรู้จัก
อ่า
farming รู้จักทรัพย์อยู่ตรงไหน
ครับ ครับ ครับ
ราคาในพื้นที่เท่าไหร่
เท่าไหร่อันนี้ต้องศึกษา
ต้องศึกษา
ข้อมูลราคาเหมือนกัน
ใช่ครับศึกษาก็ไม่ได้ยากอะไรครับหลักการง่ายๆคือขับรถเล่นขับรถไปหากาแฟกินเนี่ยหาอาหารกินอย่างเงี้ยหาร้านอาหารอร่อยอร่อยทานนะครับมันจะทำให้เรานั้นรู้ราคาตลาดโดยที่เราวิ่งผ่านตรงไหนตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อย่าลืมโทรสอบถามที่เขาขึ้นป้ายไว้เอามาเปรียบเทียบราคากัน
นะครับ อืม ครับ <laughs> หาหากินแบบนี้นะครับ อ๋อ ครับ อืมโทรสอบถามข้อมูลเนาะว่าเขาขายราคาเท่าไร
ครับ ใช่ครับ
ถมดินหรือเปล่านะครับสาธารณูปโภคลงให้ไหมอย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับพี่บอม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับทุกคนครับผมจะขอแยกย่อยเป็นหัวข้อเนี่ยด้วยกันทั้งหมดสี่หัวข้อนะครับแล้วหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็จะมีความรู้ประสบการณ์ก็จะเป็นเรื่องของการขายอสังหา
ครับพี่บอม ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่มีประสบการณ์นะพี่แจ็ค
อ่าใช่ครับ
แต่ก็ต้องต้องกล้าที่จะเก็บชั่วโมงบินอ่าพูดถึงหัวข้อนี้เนี่ยมันจะลามไปหัวข้อที่สองด้วยนะฮะทุกคนผมพูดสองหัวข้อเลยความรู้และประสบการณ์รวมถึงเรื่องของความชำนาญในพื้นที่ทุกคนทุกคนต้องจินตนาการให้ออกว่าเราขายที่ว่างเปล่ามันต่างจากการขายบ้านขายคอนโด
เพิ่มนะ ครับ อ่า ชำนาญ อ๋ออืมครับ อ่า
ขายอาคารพาณิชย์แน่นอน
ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันมีมาอยู่แล้วถูกต้องคือมันเกิดอยู่แล้ว
ใช่ครับ เราขายอย่างนั้นขายได้ง่ายกว่าแล้วก็เราพาลูกค้าเข้าไปเนี่ยบรรยากาศอะไรมันบิ้วหมดแต่บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมโค้ชไม่สอนหรือคุณบอมไม่สอนขายบ้านขายอะไรไปเลยล่ะอันนี้มัน
ครับ ครับ
part ของที่ดิน
ใช่ครับ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณต้องพูดให้ลูกค้านั้นเห็นภาพ อย่างเช่นสาธารณูปการตัวที่ดินก่อน
อ่า อ่าครับ
ดินลึกดินตื้น
อ่า
ดินเลน
คือเราต้องรู้
อ่าติดอะไร
ก็คือพูดง่ายก็ต้องมีความรู้เรื่องดินด้วย
ถูกต้องมันต้องมีความรู้ว่าเขาต้องถมกี่เมตรอ่าถ้าเกิดเขาลามไปแล้วถ้าถมแล้วคิวเท่าไหร่คุณก็ต้องมีความรู้ด้วยให้คำแนะนำเขาได้
อ่า ครับ อ๋อ
สมมุติว่า
ครับ
พี่แจ็คครับผมต้องการซื้อที่แปลงนี้ครับมันลึกไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประมาณกี่เมตรพี่ต้องใช้ถมกี่คิว
ครับ ครับ โอ้โหอันนี้ต้องรู้เลยนะ
อ่าแล้วจะไปติดต่อดินเท่าไหร่ที่ไหนยังไงดินมีกี่แบบ
โอ้โห
การขายที่ดินมันต้องรู้พวกนี้ด้วย
ครับ
ดินมีกี่ชนิด และผู้รับเหมาถมดินเนี่ยติดต่อได้จากตรงไหนอย่างไรนะครับราคาคิวละเท่าไหร่ดินแบบนี้คิวเท่าไหร่นะครับถมแล้วสไลด์ไหมต้องมีกำแพงกันดินสไลด์หรือเปล่าอันนี้อันนี้ในพูดถึงปริมาณที่
ครับ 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 อ๋อ ครับครับ
ใหญ่หน่อยแปลงเล็กๆร่องสวนก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับรวมถึงข้อพิพาทแปลงด้านข้างเราขายดินเปล่าๆแต่ทำให้ลูกค้าเนี่ยทำยังไงลูกค้าเขามั่นใจ
ครับ อ่า ครับ รู้จริง ครับ ครับ
บางคนบอกว่าขายที่ดินมันขายง่าย ไม่เห็นมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะ
เออ
ผมบอกเลยเยอะนะ อันนี้คือประสบการณ์ในตัวของที่ดินก่อนชนิดดินแบบดินตรงนี้ติดคลองยังไงคลองน้ำท่วมหรือเปล่าถนนมันทำไมถึงต้องถนนเนี่ยหน้าที่ดินมันสูงขนาดเนี้ยแล้วมันลึกลงไปเมตรแปดสิบถึงสองเมตรทำไมมันต้องสูงขนาดนี้
โอ้ย ครับ เออ ครับ โอ้โห อ่า
คุณต้องหาคำตอบให้ลูกค้าได้ บางทีเราหาข้อมูลแล้วอ๋อก็เพราะว่าทางอบตทางเทศบาลเนี่ยเขารวบรวมสถิติมาแล้วว่าปริมาณถนนขนาดเนี้ยสูงระดับเนี้ยน้ำไม่ท่วม
ครับ ครับ ครับ
อะไรพวกนี้
อืมเกี่ยวกับเรื่องน้ำด้วย
ใช่ครับเราต้องชี้แจงให้ลูกค้านั้นเห็นภาพต้องให้คำแนะนำเขาได้บางทีว่าพี่แจ๊คครับถ้าเกิดผมถมแค่
ครับ ครับ ครับ
ผมดูแล้วมันถุงประมาณสองเมตรเนี่ยถ้าต้องถมเต็มเนี่ย
ครับ ครับ
ผมถมสักเมตรห้าสิบต่ำกว่าถนนนิดนึงเนี่ยจากหน้าหน้าได้ไหมพี่แจ๊คก็ต้องตอบเขาได้
อืม อืม ครับ
อันนี้เป็นความรอบรู้ที่จะต้องมีให้กับลูกค้า
ครับอันแสดงว่ารอบรู้แล้วก็ต้องรู้รอบด้วยนะ
รู้รอบด้วยนะครับ
อ่าพี่บอม
แล้วก็ถ้าถมไปแล้วมีปัญหากับแปลงด้านข้างหรือเปล่า
อ่า
ทะเลาะกันไหมอย่างเนี้ยเราขายเราขายแปลงเยอะๆมีรถบรรทุกเข้าออกเนี่ยมีปัญหากับทางอบตไหม
ครับ ครับ อุ้ยอันนี้
ถนนพังหรือเปล่า
อันนี้บางคนนี่ไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยนะพี่เออครับ
ไม่ได้คิดถึงครับการขายที่ดินนั้นมันไม่ใช่แค่สักๆแต่ไปยืนแล้วชี้บอกว่าดินอยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้
อืมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะครับ บางคนเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะมาซื้อที่ดินของคุณเพื่อนๆฟังผมไม่ดีนะ
อืม ครับ
คุณต้องทำให้เขารู้ก่อนว่าที่ดินของเรานั้นมันมีดียังไงกว่าแปลงอื่นในละแวกนี้
อืม
เราเคยพูดถึงเรื่องของ farming ไปแล้ว farming มันก็ต้องมีคู่แข่ง
ครับ ถูกต้องครับพี่บอม
นะครับเราจะทำยังไงให้ลูกค้านั้นเห็นภาพก็คือความรู้ประสบการณ์นั่นแหละ อย่างเช่นบางคนบอกว่าคุณแจ็คครับเนี่ยผมมาดูที่ของคุณแล้วเนี่ยขายตารางวาละ
อ่า
เก้าพัน บาท
อ่าฮะ
หนึ่งงานก็เก้าแสนเลยคนอื่นเขาขายอยู่
ครับ
ห้าพัน เองทำไมคุณขายแพงจัง
ครับ ถ้าเราไม่มีความรู้นะพี่บอมเราก็ขายไม่ได้
ขายไม่ได้ครับ
ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเรามีความรู้ในที่ดินของเราแล้วแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของรอบข้างนะครับที่ดินรอบข้างแล้วก็บริบทโดยรอบแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบคำถามตรงนี้ได้เลย
อ่า รอบข้าง คือหลักๆเลยเพื่อนๆครับในหัวข้อที่หนึ่งความรู้และประสบการณ์เนี่ยก็คือเรื่องของสาธารณูปโภค
อืม ด้วยนะครับ
สาธารณูปโภคสำคัญนะคือเวลาเราชี้แจงไปแล้วเนี่ยว่าของเขา
ครับ
ห้าพัน คุณพี่ครับของคุณพี่เนี่ยมันเป็นแบบไหน
อืม ใช่
เป็นร่องสวนค่ะเป็นท้องทุ่งนาค่ะลึก
อ๋อ ยังไม่ถมดินเลยอย่างเงี้ยอ๋อครับ
เออยังไม่ถมดินแล้วลึกลงไปอีกประมาณเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบอ่าแล้วเมตรยี่สิบเป็นห้าสิบถนนเข้าไป
ครับ ครับ อืม ครับ
หน้ากว้างเท่าไหร่ครับคุณพี่แล้วก็ถนนชนิดเป็นถนนแบบไหน
ครับ ครับ
หินคุกลูกรังคอนกรีตลาดยาง
อืม อันนี้ก็ต้องรู้ด้วย
ก็ต้องพูดมารู้ครับ
ก็ ก็ต้องรู้ด้วย
มีเสาไฟฟ้าหรือเปล่า
นี
อ่าเสาไฟ่ฟ้าถึงหน้าที่ดินคุณไหม
ลูกค้าบางคนลืมคิดตรงนี้นะพี่บอมนะ
ลืมคิดครับประปามีหรือเปล่า
อ่า ลืมคิดด้วย
สามารถต่อไปได้ไหมมีท่อระบายน้ำหรือเปล่า
<laughs> เออ ครับ
อ่าแล้วถ้าถมไปแล้ววิ่งไปแล้วเนี่ยรถบรรทุกเข้าได้ไซส์ไหน
อืม เออ แต่บางคนไม่รู้ตรงนี้ด้วยนะ
ไม่รู้นะครับบางคนบอกว่าจ้างเขามาถมก็ถมแหละที่นี่บอกสองร้อยคิวสองร้อยสิบที่นี่บอกคิวสองร้อยคิวสองร้อยสามสิบ
อ่า ครับ ครับ
มันต่างกันยังไงรถบรรทุกพ่วงเขาได้ไหม
อ่า ครับ
สิบล้อเขาได้ไหมหรือเขาได้เฉพาะรถหกล้อ
อืม ครับ
ราคามันต่างกันหมดครับเพื่อนๆดังนั้นเวลาที่ลูกค้าเขามาถามเราเนี่ยเวลาที่เรา
อืม
present ลูกค้าเนี่ยนะฮะ
ครับครับพี่บอม
ความรู้และประสบการณ์ตรงนี้สำคัญเราต้องทำให้ลูกค้ารู้ว่าของเราแพงกว่าเพราะอะไรที่ดินของเรานั้นคุณพี่เอาแค่แบบบ้านมาสร้างได้เลย
อืม อืม
สาธารณูปโภคเราใส่หมดแล้ว
ทุกอย่างเราลงไว้ครบแล้ว
ลงให้หมดแล้วครับ
อ่า
ขายความจริงใจครับทุกคนสไตล์ผมนะผมจะบอกต้นทุนที่แท้จริงใส่เข้าไปตึ้งตึ้งตึ้งผมบวกกำไรเท่านี้ครับ
ครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์คุณพี่รับได้ไหมแต่คุณพี่ไม่ต้องมานั่งปวดหัวอะไรเลย
ครับครับ ครับ
จริงๆนะครับผมจะบอกว่าคุณแค่เอาเงินมา
อืม เราแก้ปัญหาให้หมดแล้ว
อ่าแบบบ้านเราก็มีให้เป็นพันแบบ
อ่าเราแก้ปัญหาให้หมดแล้ว ครับ
ก่อสร้างเราก็มีทีมรับก่อสร้างให้วิศวกรสถาปนิกเรามีให้หมดเอาละครับเพื่อนๆครับนี่คือหัวข้อที่หนึ่งที่ผมจะพูดถึงแค่ว่าความรู้และประสบการณ์
ครับ ครับ เอา เอาแค่ความรู้นี่ก็เยอะมากนะพี่บอมนะ
ใช่ครับเราต้องรู้ถึงทรัพย์ของเราแผ่นดินผืนดินผืนนั้นที่เราเอามาทำการตลาด
ครับ ครับ
รู้ให้ลึก
อ่า แล้วทีเนี้ยพอรู้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันเกิดความชำนาญที่พี่บอม
มันตอบลูกค้าได้หมดนะพี่
ใช่ป่ะ หัวข้อที่สองนี่คือความชำนาญเลยนะพี่บอมนะ
ใช่ ใช่ครับคือหัวข้อที่สองเนี่ยความรู้ความชำนาญในพื้นที่ความคิดผมอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ farming เหมือนกันมันมีความสอดรับกันคืออย่างนี้ฮะเมื่อกี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของสาธารณูปโภค
อืม ครับ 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 ครับผม
แต่ตอนนี้ถ้ามองกันให้ดีมันก็คือสาธารณูปการ
อ่า
รถไฟฟ้ามีไหม
อ่า ทางด่วนล่ะ
มอเตอร์เวย์ตัดใหม่วงแหวนชั้นที่สามถนนหนทางนะครับ
อ่า ครับ ใกล้ตรงไหน ใกล้อย่างไร
โรงเรียนโรงพยาบาลสะดวกไหม
อืม ครับ
วัดวาอารามโบสถ์อะไรพวกนี้ห้างสรรพสินค้าเกี่ยวหมดนะครับดังนั้นเราต้องมีความรู้ความชำนาญตรงนี้มาเปรียบเทียบเพื่อหักล้างคู่แข่งหรือเพื่อ
ครับ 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 อืม
present ให้ลูกค้านั้นได้เห็นภาพขึ้นว่า
อืม
ถ้าเขามาซื้อที่ดินเปล่าๆแปลงนี้แล้ว
อ่า เขาได้อะไร
เพื่อไปทำนี่นั่นโน่น
อ่า เขาจะได้อะไรด้วย
มันตอบโจทย์เขาไหมอย่าลืมถามโจทย์ของลูกค้าด้วยว่าเขามาดูที่ดินแปลงนี้วัตถุประสงค์อะไรจริงๆหัวข้อที่เรา
อ่า อ่า
list มาเนี่ยมันลามกันหมดนะ
ครับ มันเชื่อมต่อกันหมดครับ
มันเชื่อมต่อกันหมดให้เข้าใจ
ถ้าเป็นหัวข้อที่สามนี่คือ
ทักษะการสื่อสาร
ทักษะการสื่อสารนี่ก็
ก็ก็สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ไง
โอ้ ก็มันเชื่อมต่อกันหมดเลยนะพี่บอม
คือการพูดน้ำหนักการเสียงแววตาการสื่อสารกับลูกค้า
ครับ สำคัญ ครับ
skill การพูดยังไงให้รู้สึกว่าเรานั้นจริงใจและหวังดีกับเขา
อืม เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาคุยอะไรเนี่ยเขาสื่อถึงเราอยู่แล้วถูกไหมครับเขาเห็นเราอยู่แล้วว่าเราเนี่ยเป็นคนเนี่ยจริงใจไหมสื่อสารออกมาเป็นอย่างไร
ใช่ รายการของผมนั้นถ่ายทอดจากประสบการณ์แล้วกัน
ครับประสบการณ์จริงเลย
นะครับบางคนอาจจะไม่ถูกหลักถูกใจนักวิชาการบางท่านนะครับต้องบอกก่อนว่าทักษะของการสื่อสารของผมนั้นผมเน้นความเป็นกันเองจริงใจที่จะพูดพูดมองตามองแววตาลูกค้าเอาข้อมูลที่แท้จริงมาพูดกัน
<laughs> จริงใจ อ่าครับ ครับ ครับ ครับ
อะไรขอได้ก็ขอครับสไตล์ผมนะ
ครับ ก็คือเป็นการแก้ปัญหาให้ลูกค้านั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
หลักการคือเรามาช่วยแก้ปัญหาให้เขาโจทย์ของเขาคืออะไร
อืม ครับ
อยากสร้างโรงงานอยากสร้างโกดังอยากสร้างบ้านมีงบสร้างบ้านเท่านี้
อืม อืม
ทำไงดี
ครับ
นะครับหรือว่าเขามีไทม์ไลน์ในการสร้างระยะเวลาเท่านี้ของเราตอบโจทย์ไหม บางทีเราใส่สาโพกเนี่ยไม่ทันในช่วงของเขาที่ที่เขาจะทำหรือเร่งเปิดบริษัทอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกเขาตรงว่ามันไม่ทันเขาก็ต้องมีไทม์ไลน์ของเขาที่เขาจะต้องพัฒนาของเขาต่อ
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะครับดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้ทักษะในการสื่อสารเนี่ยพูดในจริงใจนั่นแหละแล้วหัวข้อต่อไปก็ต้องมีฐานลูกค้าสำหรับเพื่อนที่มือใหม่เนี่ยเออออฟไลน์ไปแล้วออนไลน์ไม่มีออนไลน์เรายังไม่ได้ชี้ชี้เฉพาะในการสอน
ครับ ครับ ใช่ครับ อ่า อ่า ครับ
นะครับอย่างผมเองก็จะสอนเรื่องการทำสื่อโฆษณาไปด้วยทำ
อ่าฮะ
YouTube ไปด้วย
อ่า
ก็ดังนั้นเพื่อนๆครับท่านมาดูถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคือฐานลูกค้าเนี่ยมันก็คือการทำโฆษณาไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับแล้วก็เก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องย้ำว่าคือคุณต้องมีความอดทน
อืม ครับ ครับ อดทนแล้วก็หมั่นฝึกฝน
เพียรพยายามกับมันทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะได้ฐานลูกค้าที่มากขึ้นเยอะขึ้นและรู้จักเรามากขึ้นอ่ะอย่างเช่นน้องตากล้องเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเรียนรู้เรื่องของการทำรับเป็นนายหน้าบ้านนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อ่าในหน้าบ้าน
รู้ไหมครับว่าลูกค้าตอนนี้ติดต่อมาสี่เจ้า
ครับ อืม
เราเลือกลูกค้าได้วันหนึ่งคุณเก่งคุณก็สามารถที่จะประเมินลูกค้าเบื้องต้นได้
อ่าคนเนี้ยซื้อได้หรือไม่ได้กู้แบงค์ได้ไหมอย่างเงี้ยอ่ารู้เลย
อ่า ใช่คนนี้ซื้อผ่านไม่ผ่านเอ๊ะทำไมพี่บอมไม่ไป
ครับ
ทำไมไม่ไปดูลูกค้าอะไรต่างๆ
ครับครับ
เขาก็จะรู้ว่าบางทีเนี่ยลูกค้ายังไปไม่ถึง
ครับ
ซื้อไม่ได้ไปก็เสียเวลาอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องบอกลูกค้าไป
อืม ครับครับ โอ้
บางทีอย่างน้องตากล้องผมเนี่ยนะครับลูกค้ามาหนึ่งเคสนะครับแต่เนี่ยพรุ่งนี้จะต้องมีเก็บเอกสารอีกหนึ่งเคส
ครับ โอ้โห เห็นไหม
ซึ่งบ้านเราขายไปแล้ว
น่ะ
ไม่เป็นไรครับเราบอกลูกค้าเดี๋ยวเราหาให้ตามออเดอร์ได้
อ่า เดี๋ยวหาให้อีก เห็นไหมครับมันมา
เห็นไหมครับมัน
มันมาต่อเนื่องเลยพี่บอม
ใช่มันก็ได้อีกหลังหนึ่งละ
อืม ครับ
เราก็ไม่ได้ที่ไปวิ่งหาเขาไปพูดคุยไปเสนอตัวตาม
<laughs>
อี พี หนึ่งถึงสิบ
อ่าโอเค
ที่เราบอกว่าทำยังไงจะได้ทรัพย์เข้ามาอยู่ใน
ครับ
listing ของเราอ่าอย่างนี้นะครับพอเขาได้ทรัพย์มาแล้วก็เอาทรัพย์ชิ้นนี้ครับเซ็นสัญญาให้เรียบร้อยนะครับต่อรองราคากันให้จบพูดให้ชัดเจนเหมือนที่เราพูดก่อนหน้านั้นเอาทรัพย์ชิ้นนี้ไปเสนอลูกค้าที่เขาเฉพาะเจาะจงมา
ครับ ครับ อืม ครับ อันนี้ อ่า อืม อันนี้ก็คือประสบการณ์จริง
เห็นไหม จากบ้านหลังเดียวได้ลูกค้าสองคน
นะสองคนเลยแล้วก็
เห็นไหมมันขยายไปเรื่อยๆครับ
และอย่างหนึ่งคือพอมีลูกค้าปุ๊บเราก็หาทรัพย์ได้อีกนะ
ถูกต้องครับ
อ่า นะครับ
ลูกค้าเขาก็จะแนะนำทรัพย์ต่อไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็มันจริงๆแล้วมันก็เนี่ยก็เฉพาะเนี่ยสี่ข้อเนี่ย
ครับ ครับ โอ้ ใช่ครับ
ครับ
สี่ข้อแต่ว่าโยงใยกันหมดครับพี่บอม
อ่า
อี พี ถัดไปครับพี่บอมเกี่ยวเรื่องที่ดินเหมือนเดิม
ครับ
เอาไปนว่าวันนี้
เดี๋ยวขอแทรกขอเสริมนิดนึงครับพี่แจ๊คครับเดี๋ยวมันจะมีน้องน้องเกมของเราเข้ามาแทรกสาระความรู้ด้านงานโครงสร้าง
อ่า ได้ได้ได้ครับพี่บอม ครับ ได้โครงสร้างอีก
งานโครงสร้างและงานถมดิน
ครับ ครับ
นี่พี่แจ๊ครู้ไหมว่าเมื่อวานไปแอบไป survey บ้านจัดสรรมานะครับเราก็เพิ่งจะรู้ว่าเฮ้ยผู้รับเหมาถมดินหรืองานโครงสร้างเนี่ยเขามีเทคนิคในการถมดินที่หลายแบบมากเพื่อนๆรู้ไหมครับการถมดินของ
ครับ ครับ เป็นไงบ้างพี่บอม อืม
developer เนี่ยมันมีหลากหลายวิธีการถม
ครับ ครับ
ถมยังไงให้ safe สมมติเราถมอยู่สามล้าน
อ่า ครับ
มันทำให้เหลือล้านห้าได้
โอ้ยเก่งมากเลยนะ <laughs> อันนี้
ผู้รับเหมาถมดินเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดู
แต่บางทีเรามาเปิดเผยไม่ได้บางทีมันเหมือนจะเป็นการโจมตีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อ่า ใช่ใช่ครับยังไงก็ขอบขอบคุณร้านครัวเมืองเหนือนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับทีมงานเรา
<laughs> ครัวเมืองเหนือ ใช่วันนี้เราถ่ายตอนกลางวันเลยเพราะเรามาทานข้าวด้วย
นะครับผม กลางวัน ทานข้าวด้วยทาน
บรรยากาศได้ถือกล้องมาถ่ายเลย
ใช่ครับ ยังไงก็ฝาก
<laughs> เรียวๆฮะ
เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรายการกูไม่รู้สังหานะครับ
ครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมกับรายการกูไม่รู้สังหา
ครับ
สิ่งที่คุณไม่รู้ สิ่งที่ผมไม่รู้ เราจะหาความรู้ไปด้วยกันวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ